ยกตัวอย่างอย่างเช่นในโปรเจกต์โปรเจกต์นะครับก็จะมีอีกสามคนที่มาร่วมด้วยมีปออรรณพมีพี่หนุ่มครับมีน้องจักรจันทร์ ก็หลังจากที่ถ่ายมีไปก็ได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็รู้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าไม่ควรจะรู้จักคนเหล่านี้มากบางทีแล้ว ก็สนุกดีครับสนุกดีพอได้เห็นตรงนั้นว่าเราอยู่กับพี่เขานะครับก็ตลกดีพี่หนุ่มก็เงียบมากพี่ปอก็สนุกเหลือเกินน้องจักรจันทร์ก็แบบนู่นนี่นั่นเด็กมากเลย แสบสุดเลยครับแสบไม่รู้ครับแต่แสบแล้วกัน นะ ก็ แต่ว่าพอแต่ว่าพอโตมาก็ไม่ได้ยินอีกแล้ว นะ วีรกรรมก็จะมีแบบว่าไปถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยอยู่ดึกๆค่ำคืนกันแล้วก็หาเกมนู่นเกมนี่เล่น ก็จะมีพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็จะแบบเล่นอะไรของแกไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็เงียบๆตลกตลกไป ก็โอ้มีเยอะครับมีเยอะมีกองทัวร์กันนู่นนี่นั่นในช่วงนี้ด้วย เออน่าจะเป็นเอ่อในต่างจังหวัดครับเดินสายโปรโมทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะปล่อยเพลงนะครับยังไงก็ติดตามไว้ด้วยครับสามคนนี้ก็จัดจัดเต็มแน่นอนครับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ รู้กันไหมเออก็อย่างที่บอกครับว่าพี่หนุ่มก็จะเงียบๆตลกตลกไปพี่ปอก็จะสนุกสนานไปผมก็จะเป็นเราอย่างนี้แหละฮะแกล้งไม่รู้อะไร มีใครแกล้งบ่อยสุดเหรอฮะโอ้ผลัดกันแกล้งครับแต่ว่าผมผมเองผมเองก็น่าน่าจะแกล้งบ่อยสุดอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกสะใจไปในตัว ครับก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับชนนคนมหานิยม and Friends Special Project นะครับตอนนี้ก็ปล่อยมาแล้วกับซิงเกิลแรกของโปรเจกต์นี้ครับหัวใจมีสายไว้ซ้อนเข้าไปชมกันได้ใน YouTube music dot com หรือว่ากดสองสี่ตัวโทรมาบอกชื่อเพลงเพื่อดาวน์โหลดได้เลยครับแล้วก็ฝากเพลงสามหนุ่มในปีนี้ด้วยนะครับที่จะออกมาเร็วนี้แล้วก็พบกันปลายปีนี้ครับกับคอนเสิร์ต Special Project นะครับ ขอบคุณครับ